พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอาทิตย์ที่ 21 เมษายน คริสตศักราช 2024 คำพยานชีวิตโดยคุณเกรตเชน สโคตเซอร์ แอริโซนา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง อธิษฐานอย่างกล้าหาญ ข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ 18 ข้อ 3 เรากล่าวความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ถ้าพวกท่านไม่กลับใจเป็นเหมือนเด็กเล็กๆ ท่านจะเข้าในแผ่นดินสวรรค์ไม่ได้เลย คุณเกรตเชน สโคตเซอร์ เป็นพยานว่า
ลูกสาวตัวน้อยของพวกเราซุกตัวอยู่บนเตียง โดยคลุมผ้าห่มจนถึงคาง หลังจากร้องเพลงเสร็จแล้ว ดิฉันก็ถามคำถามเดิมกับเธอคือ เย็นนี้ลูกอยากอธิษฐานหัวข้ออะไร เธอหยุดชั่วคราว ริมฝีปากเม้มเข้าหากัน หน้าผากขมวดคิ้วขบคิด เสียงเด็กวัยต่อแตะแสนหวานของเธอตอบว่า หนูอยากจะขอให้พระเจ้าสร้างม้ายูนิคอร์นแบบตัวเป็นๆ ในความยากลำบากในชีวิตประจำวัน เป็นเรื่องง่ายที่จะสูญเสียความเชื่อ ความไว้วางใจ และความเบิกบานใจไป แต่สำหรับเด็ก ทำไมพวกเขาไม่ทูลขออะไรจากพระเจ้าเลย ถ้าพระเจ้าสามารถรักษาคนป่วย ให้คนเป็นขึ้นจากความตาย และสร้างดวงดาวในอวกาศได้ พระเจ้าก็น่าจะทำให้ยูนิคอร์นมีจริงได้อย่างแน่นอน และถ้าลูกสาวของดิฉันมีความเชื่อมากพอที่จะอธิษฐานเพื่อสิ่งนั้น ดิฉันก็อยากมีความเชื่อแบบเด็กๆ เพื่อขอสิ่งที่ยิ่งใหญ่และกล้าหาญจากพระเจ้าเช่นกัน เราทุกคนล้วนแต่มีช่วงเวลาที่ความเชื่อลดลง เมื่อเราไม่กล้าหวังว่า พระเจ้าจะสามารถนำมาซึ่งการเยียวยา การคืนดี หรือการเติมเต็ม ถึงอย่างนั้น พระเจ้าก็ยังคงเป็นพระเจ้าแห่งความเป็นไปไม่ได้ ให้เราเรียนรู้จากเด็กๆของพวกเรา และเริ่มทูลถามพระเจ้าเกี่ยวกับเรื่องใหญ่ๆที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะอธิษฐานอย่างกล้าหาญ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อปลูกฝังความเชื่อแบบเด็กๆ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงช่วยให้ใจที่สงสัยของข้าพระองค์ทั้งหลายเชื่อ และไว้วางใจพระองค์ด้วยความเชื่อแบบเด็กๆ ขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายอธิษฐานอย่างกล้าหาญ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ